สวัสดีครับพบกับผมบ่าวสกลคนสว่างพี่น้องมื้อนี้ผมสิพามาเบิ่งสวนผักพี่น้องอ่าที่เพิ่นทิ้งแล้วนะครับผมเพิ่นทิ้งแล้วนะครับ พามาเบิ่งครับป้า กะหล่ำพี่น้องกะหล่ำหัวนะครับนี่ครับ นี่พี่น้องเบิ่งเอานี่ครับ นี่ครับกะหล่ำหัวนะครับมื้อนี้บ่ได้มา เอาของเพิ่นเด้อครับผมนะครับพามาถ่ายเบิ่งนะครับนี่คือสวนกะหล่ำนะครับผม กะหล่ำอันนี้เป็น ต้น ไอ้ขึ้นช่ายนะครับนี่คือขึ้นช่ายพี่น้องนะครับมื้อนี้พาพี่น้องออก มาทัวร์นะครับมาทัวร์เบิ่งนะครับบรรยากาศมื้อนี้นะครับผมเป็นสวนผักของพี่น้องแรงงานไทยนะครับอ่าของเพิ่นปลูกไว้นะครับพามาเบิ่งมื้อนี้ครับผมนะครับออกนอกสถานที่มาถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ว่า เพิ่นปลูกอีหยังคืองามแท้นะครับ อ่าเพิ่นคือกล้าจ้าง แรงงานไทยนะครับ อ่าเดือนละห้าหมื่นหกหมื่นเจ็ดหมื่นนะครับนี่ นี่ครับนี่คือสวนกระหล่ำหัวกระหล่ำดอกนะครับผม อันนี้น่าจะเป็น กระหล่ำดอกนะครับนี่นะครับนี่นี่ครับผม คุณนะทางในก็มีพี่น้องโอ้ พี่นะครับ นะครับ เดี๋ยวด้านหน้าเพิ่นจะมาไถทิมอันนี้น่าจะเป็นมอคโคลี่ นี่ครับนี่คือเพิ่นตัดแล้วเด้อพี่น้องนี่นี่นะครับนี่เพิ่นตัดแล้วครับนี่ นะครับนี่มันก็จะเป็นแหนงมันนะครับนี่คือแหนงมันก็เอาไปพัดกินได้คือเก่าพี่น้องนี่แหนงมันนะครับนี่ ครับบรรยากาศนะครับ นี่ครับผมสวน กระหล่ำหัวกระหล่ำดอกมอคโคลี่นะครับแล้วก็ ขึ้น ขึ้นช่ายนะครับ แล้วก็อีกอันนึงเป็นผัก อ่าคัดซะนะครับผมมาพาไปเบิ่งพี่น้องนะครับ มื้อนี้พาออกนอกสถานที่นะครับมาเบิ่ง บรรยากาศท้องฟ้าก็งามงามพี่น้องพูนะ เอาไปเรื่อยๆครับนี่ครับ อ่าส่วนหนึ่งเพื่อกระไทยแล้วนะครับผมเนาะกำลังไถกำลังเดินสายน้ำ นะครับ เดินสายน้ำนะครับ ไถสิปลูกไม้นะครับพี่น้องนะครับ นี่คือเพิ่นตัดแล้วเด้อพี่น้องนะครับเพิ่นตัดเพิ่น เก็บไปเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับผม บรรยากาศนะครับแต่ว่าบ่มาพ้อพี่น้องแรงงานไทยนะครับหน้าเพิ่นจะเห็ดอยู่อีกส่วนส่วนหนึ่งนะครับ นี่ครับผม นี่อันนี้ก็เป็นผักคัดซะนี่พี่น้องนี่นี่เพิ่นก็ตัดแล้วคือกันนะครับ นี่มาถ่ายให้เบิ่งซื่อๆนะครับ นี่ครับนี่นี่ครับผม มันก็ยังพอใช้ได้อยู่นะครับนี่ โอ้นี่เน่าแล้วพี่น้องเน่าแล้วนะครับ นะครับ ครับ ผัก นะครับยังงามๆอยู่เลยนะพี่น้องเนาะ มื้อนี้พามา เบิ่งสวนนะครับสวน สวนผักเพิ่นนะครับมื้อนี้พาขี่รถเลาะ เบิ่งบรรยากาศชมวิวนะพี่น้องเนาะนะครับตอนนี้ก็มีพวกนกพวกหยังมากินอยู่พุ่นนะข้างหลัง นะครับ ก็เดี๋ยว บัดเมื่อก็ ขอพี่น้องเพิ่นจักหัวสองหัวอยู่ดอกนะครับพอเอาไปกินกับลาบกับก้อยนะครับผม นะครับสำหรับทางกระหล่ำหัวกระหล่ำอ่านั่นเพิ่นก็มันบ่มีหัวแล้วนะครับเพราะเพิ่นตัดขายเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ โอเคครับนี่คือประเทศอิสราเอลพี่น้อง นะครับ แรงงานไทยมาเฮ็ดงานสวนงานหยังครับเพิ่นก็ จ้างมาเฮ็ดนะครับเดือนละห้าหกหมื่นนี่แหละเพิ่นต้องเพิ่นต้องขายได้หลายปานใดนะครับแต่สิจ้างเฮาหลายปานนั้นเนาะ ลมแห้งแห้งนะครับลมแห้งขนาด ย่าง พาพี่น้องย่างเบิ่งอีกหน่อยนะครับ สวนนะครับ นี่ก็ยังงามอยู่พี่น้องนะครับ งามอยู่แต่ว่ามันเกินที่เพิ่นจะเอาไปขายแล้วนะพี่น้องนี่ นี่ครับ แต่มันก็กินได้อยู่เด้นะครับ นี่ นี่ครับนี่ยังกินได้อยู่อ่อนๆนะครับ ผักนะครับผมเอา โอเคครับคลิปนี้ลาไปก่อนเดี๋ยวมื้อหน้าจะพาไปเบิ่ง สถานที่ใดนะครับอย่าอย่าลืมติดตามบ่าวสกลคนสว่างไว้เลยเด้อครับพี่น้องครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ